สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ อยากชนะ ต้องกล้าแพ้ก่อน ทุกคนอยากชนะ แต่มีไม่กี่คนที่กล้าแพ้ ทุกคนอยากสำเร็จ แต่มีน้อยคนที่กล้าเริ่มจากศูนย์ ทุกคนอยากไปให้ไกล แต่กลับไม่กล้าก้าวข้ามความกลัวที่อยู่ตรงหน้า เราถูกปลูกฝังให้เป็นผู้ชนะ ถูกยกย่องเมื่อเราทำถูก ถูกชื่นชมเมื่อเราก้าวหน้า แต่ไม่มีใครบอกเราว่า คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คือคนที่กล้าแพ้ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้น เพราะชัยชนะไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่า ฉันยังไม่เก่ง และฉันยอมล้ม เพื่อจะลุกให้สูงกว่าเดิม ถ้าคุณยังกลัวล้ม กลัวเจ็บ กลัวผิดพลาด ขอแสดงความเสียใจ คุณยังไม่พร้อมจะชนะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดถึงคนที่ชนะแล้ว แต่ผมจะพาคุณไปดูว่า คนที่กล้าแพ้ เขาคิดยังไง เขาเดินยังไง และทำไมเขาถึงสุดท้าย ได้ในสิ่งที่คนอื่นได้แค่ฝันถึง อยากชนะ ต้องกล้าแพ้ก่อน และถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าทำไม เดี๋ยวคุณจะรู้ หนึ่ง ความพ่ายแพ้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่โหดที่สุด เพราะมันไม่ได้สอนแบบนุ่มนวล ไม่ได้อธิบายทีละขั้นตอน ไม่ได้เตือนล่วงหน้า แต่มันจะโถมใส่คุณเหมือนพายุ มันจะทำให้คุณเสียใจ ท้อแท้ สับสน และไม่เข้าใจว่าทำไมถึงล้มทั้งที่ตั้งใจเต็มที่ แต่นั่นแหละ มันคือบทเรียนล้ำค่าที่ชัยชนะไม่เคยให้ใครได้มาก่อน ความพ่ายแพ้คือกระจก ที่สะท้อนตัวตนของเราได้ชัดเจนที่สุด มันทำให้เราเห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ เห็นทิฐิ เห็นความอ่อนแอที่เราไม่ยอมรับ และบางครั้ง มันทำให้เราเจอพลังที่เราลืมไปว่าเรามี ในเชิงจิตวิทยา ความกลัวความพ่ายแพ้มักไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจุบัน แต่มันเป็นผลจากจิตใต้สำนึกที่ถูกฝังลึกมาตั้งแต่เด็ก หลายคนถูกปลูกฝังมาตลอดว่า การแพ้คือความล้มเหลว การแพ้คือความอับอาย การแพ้คือการถูกดูถูกหรือถูกปฏิเสธ และเมื่อภาพเหล่านี้ถูกย้ำซ้ำๆ ผ่านคำพูด การเลี้ยงดู การเปรียบเทียบ หรือการลงโทษ มันก็ฝังตัวเข้าไปในระบบความเชื่ออย่างแนบเนียน จนเมื่อเราโตขึ้น เราก็ยังใช้กรอบเดิมๆตัดสินตัวเอง เช่นถ้าทำพลาดแปลว่าไม่เก่ง ถ้าแพ้แปลว่าไม่มีคุณค่า ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ความพ่ายแพ้ไม่เคยทำร้ายเราเลย สิ่งที่ทำร้ายเราคือความคิดที่เรามีต่อความพ่ายแพ้ต่างหาก สมองของมนุษย์ทำงาน โดยใช้ความทรงจำเป็นฐานข้อมูล เมื่อใดที่เจอกับสถานการณ์ที่คล้ายของเดิม มันจะหยิบเอาความทรงจำเก่าๆมาเป็นแผนที่นำทาง ซึ่งถ้าแผนที่ที่ถูกป้อนเข้าไปในวัยเด็กคือการกลัวความผิดพลาด สมองก็จะพยายามหลีกเลี่ยงทุกสถานการณ์ ที่อาจทำให้ล้มเหลว และนั่นทำให้คนจำนวนมากไม่กล้าลอง ไม่กล้าลุย ไม่กล้าทำในสิ่งที่ไม่แน่ใจ เพราะจิตใต้สำนึกมันกระซิบตลอดเวลาว่า ถ้าแพ้อีกครั้งจะเจ็บเหมือนตอนเด็ก จะโดนหัวเราะ จะโดนทอดทิ้ง จะโดนมองว่าไม่เอาไหน ความกลัวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือกลไกปกป้องตัวเองตามธรรมชาติของสมอง เพียงแต่มันใช้ข้อมูลเก่า ที่ล้าสมัยมาสั่งการชีวิตเราในปัจจุบัน มีเด็กคนหนึ่งชื่อธันวา เขาเคยล้มเหลวตั้งแต่ยังเรียนอยู่มัธยมต้น วันหนึ่งเขาถูกเรียกไปหน้าห้อง เพราะสอบตกวิชาคณิต แล้วครูพูดต่อหน้าทุกคนว่า เขาไม่เอาไหน คงไม่มีทางสอบเข้าโรงเรียนดีๆ ได้ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจเขา ทั้งเพื่อนก็หัวเราะ ทั้งในใจเขาก็จมดิ่ง เขากลับบ้านวันนั้นด้วยน้ำตา และสัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่พยายามอะไรอีก เพราะการพยายามมันเจ็บปวดเกินไป นับจากวันนั้น เขาทำตัวเงียบๆ ไม่ยอมแสดงออก ไม่ยอมยกมือตอบ ไม่เคยอาสาทำอะไร เขาเรียนจบอย่างไร้ประกาย ไม่มีใครจำเขาได้ จนกระทั่งวันที่เขาอายุ ยี่สิบแปด เขาถูกไล่ออกจากงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่เขาอยู่มาหลายปี เพราะบริษัทปิดตัวกระทันหัน ท่ามกลางวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต เขานั่งมองตัวเองในกระจกแล้วถามตัวเองว่า นี่หรือคือชีวิตของคนที่พยายามจะไม่แพ้อีกแล้ว แต่มันกลับแพ้ตลอดเวลาโดยไม่ได้ทำอะไรเลย วันนั้นเป็นวันที่เขาตัดสินใจจะเริ่มต้นใหม่ เขาเริ่มอ่านหนังสือ เรียนคอร์สออนไลน์ หัดออกแบบด้วยตัวเอง เขาทำโปรเจกต์เล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ ทำไปทั้งที่ไม่มีเงิน เขาล้มหลายครั้ง โปรเจกต์แรกไม่มีคนใช้ เว็บที่ทำคนบอกว่าดูเชย แอปแรกที่ทำโดนวิจารณ์ว่าไม่มีประโยชน์ แต่เขาไม่ถอย เพราะเขารู้แล้วว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่สอนให้เขาแกร่งขึ้นทุกวัน และท้ายที่สุด หนึ่งในโปรเจกต์ของเขาไปเข้าตานักลงทุนรายหนึ่ง ที่ให้โอกาสเขาทำจริงในวงใหญ่ วันนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีที่โตจากศูนย์ และเป็นวิทยากรให้กับเด็กที่เคยหมดหวังในชีวิต เรื่องของธันวาไม่ใช่เรื่องพิเศษ มันคือเรื่องของคนธรรมดา ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตัวเองไร้ค่า แต่เพราะเขากล้ายอมรับว่าความพ่ายแพ้คือครู และไม่ใช่ตราบาป เขาจึงเปลี่ยนบทเรียนที่เจ็บปวด ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดว่า ความล้มเหลวที่ดูเหมือนจบแล้ว บางทีมันแค่ทดสอบว่า เราจะยอมแพ้หรือจะเดินหน้าต่อ มันยังไม่จบ จนกว่าจะยอมแพ้จริงๆ เพราะฉะนั้น เมื่อใดที่คุณล้ม จงอย่าเพิ่งรีบด่าตัวเอง อย่าเพิ่งรีบถอดใจ อย่าเพิ่งฟังเสียงในหัวที่บอกว่า เห็นไหม แกมันไม่เก่งเลย เพราะมันอาจเป็นเสียงของอดีต ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวคุณในวันนี้ จงมองความพ่ายแพ้ ให้ลึกกว่าแค่ความผิดพลาด เพราะในความพ่ายแพ้ ซ่อนโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเสมอ ถ้าคุณกล้าพอจะมองมันตรงๆ แล้วเดินต่อไปให้ได้ มันก็จะกลายเป็นบทเรียน ที่ไม่มีมหาวิทยาลัยไหน สอนคุณได้เลยตลอดทั้งชีวิต สอง คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วไม่เลิก เพราะความเก่ง ไม่เคยถูกวัดจากความราบรื่น แต่มันวัดจากความสามารถในการเดินต่อ แม้จะเจอพายุ ความกล้าในการลุกขึ้น แม้จะล้มจนเจ็บปวด และความอดทนที่จะยืนหยัด แม้จะถูกกดดันจากทุกทิศทาง ความเก่งไม่ใช่ความ perfect แต่มันคือความสามารถในการฟื้นตัว ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังพินาศไปหมด เปรียบเหมือนต้นไม้ในฤดูหนาว ที่ไร้ใบแห้งโกรนจนดูเหมือนตายแล้ว แต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้ตาย มันแค่หลบไปพักเพื่อสะสมพลัง และเมื่อฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้ง ต้นไม้ต้นเดิมก็ผลิดอก แตกใบ เขียวชอุ่ม ราวกับไม่เคยโรยรา ฤดูกาลสอนเราว่า ความงามไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา แต่ความยิ่งใหญ่ เกิดจากการอดทนรอเวลาของมันเอง ชีวิตก็เหมือนน้ำที่เปลี่ยนสถานะได้เสมอ มันเป็นของเหลวเมื่ออยู่ในความปกติ มันกลายเป็นน้ำแข็งเมื่อถูกแช่แข็ง และมันกลายเป็นไอได้เมื่อถูกต้มนานพอ เช่นเดียวกับมนุษย์ ที่เมื่ออยู่ในสถานการณ์ธรรมดาอาจดูนิ่งเฉย เมื่อเจอความกดดันก็อาจกลายเป็นน้ำแข็งที่ดูไร้พลัง แต่ถ้าเขามีแรงขับจากภายในมากพอ เขาจะกลายเป็นไอที่ลอยสูงขึ้นได้ไกลกว่าที่ใครเคยคิดว่าทำได้ น้ำไม่เคยหายไปจากโลก ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ยังคงอยู่ มนุษย์ก็เช่นกัน ล้มไปกี่ครั้ง ถ้ายังไม่เลิก ยังไม่ถอดใจ เขาก็ยังคงอยู่ในเกม และในที่สุด เขาจะเปลี่ยนสถานะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ถ้าเรามองไปในประวัติศาสตร์ หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคนที่ล้มแล้วไม่เลิก คือวินสตัน เชอร์ชิล ผู้นำอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนที่เขาจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่คนทั้งโลกยกย่อง เชอร์ชิลเคยถูกปฏิเสธ เคยแพ้การเลือกตั้ง เคยถูกมองว่าเป็นคนหัวโบราณ เคยถูกวิจารณ์อย่างหนักจากทั้งฝ่ายค้านและคนในพรรคตัวเอง หลายคนมองว่าเขาหมดอนาคตแล้ว แต่เขาไม่เคยเลิก ไม่เคยถอดใจ ไม่เคยเลิกพูดในสิ่งที่เขาเชื่อ แม้จะไม่มีใครฟัง เมื่อสงครามโลกเริ่มขึ้น อังกฤษตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก เยอรมันโจมตีอย่างหนัก ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ รัฐบาลหลายคนอยากเจรจาขอยอมแพ้ต่อฮิตเลอร์ แต่เชอร์ชิลยืนกรานว่าอังกฤษต้องสู้ เขาไม่ยอมให้ความกลัวมาปิดบังวิสัยทัศน์ของเขา และกล่าวปราศรัยที่กลายเป็นตำนานว่า อังกฤษจะสู้บนชายหาด สู้ในหมู่บ้าน สู้ในทุ่งนา จะไม่มีวันยอมแพ้ คำพูดของเขาไม่เพียงแต่ปลุกใจชาวอังกฤษ แต่ยังเปลี่ยนพลังแห่งความสิ้นหวัง ให้กลายเป็นเปลวไฟแห่งความกล้า และในที่สุด อังกฤษก็ยืนหยัดจนชนะสงคราม แม้ตอนเริ่มไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เชอร์ชิลไม่ได้ชนะเพราะเขาไม่เคยล้ม เขาชนะเพราะเขาไม่เลิก แม้จะถูกผลักให้ตกขอบการเมือง แม้จะถูกตราหน้าว่าล้าหลัง เขายังยืนอยู่ ยังคิด ยังพูด ยังรอวันที่โลกจะเห็นสิ่งที่เขาเห็นก่อนใคร และเมื่อวันนั้นมาถึง เขากลายเป็นผู้นำที่โลกจารึกไว้ตลอดกาล แนวคิดของคนเก่งที่ล้มแล้วไม่เลิก ยังสะท้อนผ่านชีวิตของผู้คนธรรมดาทั่วไปอีกมากมาย ลองนึกถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่ฝันอยากเป็นนักเขียน เธอเคยส่งต้นฉบับไปยังสำนักพิมพ์ สิบสอง แห่ง และถูกปฏิเสธทั้งหมด ทุกคนบอกว่าหนังสือของเธอขายไม่ได้ เนื้อหาเด็กเกินไป ภาษายังไม่ถึง แต่เธอไม่เลิก เธอยังคงเขียน ยังคงแก้ ยังคงส่ง และในที่สุด สำนักพิมพ์เล็กๆแห่งหนึ่งก็ตอบรับ หนังสือเล่มนั้นคือแฮร์รี่พอตเตอร์ของ เจ เค โรลลิง ที่ภายหลังกลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลก หนังสือที่เคยถูกปฏิเสธ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งรุ่น และหญิงสาวธรรมดาคนนั้น กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน ที่สร้างโลกแห่งเวทมนต์ที่ไม่มีใครลืม บทเรียนจากธรรมชาติ จากประวัติศาสตร์ และจากชีวิตจริงของผู้คน ล้วนพูดสิ่งเดียวกันว่า ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่ล้ม และไม่มีใครอยู่รอดในความฝันของตัวเองได้ ถ้าไม่กล้าลุกขึ้นหลังจากล้มลง ความล้มเหลวเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังในดิน มันถูกบดบัง มืดมน ไม่มีใครมองเห็น แต่เมื่อมันอดทนพอ เมื่อมันไม่เลิกเติบโต มันจะฝ่าดินแข็งขึ้นมา เป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งในฤดูกาลที่ใช่ คนเก่งจึงไม่ใช่คนที่ยืนได้ตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่ยืนขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ถูกดึงลง คนที่ล้มแล้วไม่เลิก คือคนที่โลกจะจำ และเวลาจะพิสูจน์ว่าพวกเขาเก่งกว่าที่ใครเคยคิดเสมอ สาม ความกล้าไม่ได้เริ่มจากการชนะ แต่มาจากการยอมรับว่า เรายังไม่เก่งพอ เพราะจุดเริ่มต้นของความกล้า ไม่ใช่ความมั่นใจ แต่คือความซื่อสัตย์กับตัวเอง ความกล้าจริงๆ ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่าเราชนะได้แน่นอน แต่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่าเรายังห่างไกลจากคำว่า สมบูรณ์แบบ รู้ว่าเราอาจพลาด อาจล้ม อาจผิดหวัง แต่อย่างไรก็จะลงมือทำ เพราะเชื่อว่าทุกก้าวที่เดิน แม้จะยังไม่เก่ง มันคือก้าวที่ทำให้เราไปใกล้คำว่าเก่งขึ้นทุกวัน เมื่อเรากล้ายอมรับจุดอ่อน กล้ารับฟังคำวิจารณ์ กล้าเผชิญหน้ากับความจริง นั่นคือจุดที่การเติบโตเริ่มเกิดขึ้นทันที และเมื่อเราเติบโต ความมั่นใจก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาจากความจริง ไม่ใช่จากความหลอกตัวเอง ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่มีฝันอยากเป็นนักร้อง เขามีความฝันตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเรียนร้องเพลงจริงจัง ไม่เคยกล้าร้องให้ใครฟัง และทุกครั้งที่มีโอกาสขึ้นเวที เขาจะหลีกเลี่ยงเพราะกลัวถูกตัดสิน ถ้าเขาไม่ยอมรับว่าเขายังไม่เก่งพอ เขาก็จะไม่มีวันกล้าทำอะไรเลย เพราะในใจเขายังคาดหวังว่าต้องทำให้ดี ทำให้แป๊ะตั้งแต่ครั้งแรก เขากดดันตัวเองจนไม่กล้าก้าวออกไป และสุดท้าย ความฝันของเขาก็จะกลายเป็นแค่ภาพในหัว ที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าเขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ กล้ายอมรับกับตัวเองตรงๆ ว่าตอนนี้ยังไม่เก่งพอ แต่จะลอง จะฝึก จะขึ้นเวทีแม้เสียงจะสั่น แม้คนจะมองแปลกๆ เขาก็จะเริ่มมีความกล้า และเมื่อเขากล้า ความสามารถเขาก็จะเติบโตอย่างแท้จริง ในโลกแห่งความจริง ไม่ใช่แค่ในจินตนาการ ในภาพยนตร์หลายเรื่อง สะท้อนความจริงข้อนี้ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการฝ่าฟันและเติบโต หนึ่งในตัวอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้า ที่ไม่ได้เริ่มจากความเก่ง แต่เริ่มจากการยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง คือเรื่อง The Pursuit of Happiness ตัวละครหลักคริสการ์ดเนอร์ แสดงโดยวิลสมิธ เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีอนาคต แต่สิ่งที่เขามี คือความกล้าที่จะไม่หลอกตัวเอง เขายอมรับว่าเขายังไม่ประสบความสำเร็จ ยอมรับว่าเขายังไม่มีอะไรในมือ และยอมรับว่าเขาต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ เขาไปสมัครงานในบริษัทการเงิน โดยที่ไม่มีพื้นฐานเลย เขาถูกมองต่ำ ถูกกดดัน ถูกดูถูก แต่เขายังยืนหยัด เพราะเขาไม่ได้หลอกตัวเองว่าเขาเก่ง แต่เขาซื่อสัตย์พอ ที่จะรู้ว่าถ้าอยากเก่ง เขาต้องเรียนรู้ ต้องทน ต้องกล้าฝ่าฟัน เมื่อเขายอมรับว่าตัวเองยังไม่พร้อม มันทำให้เขาเปิดใจกว้างพอ จะรับทุกบทเรียนและทุกโอกาสที่เข้ามา และในที่สุด เขาก็เปลี่ยนชีวิตตัวเอง จากชายไร้บ้าน มาเป็นเจ้าของบริษัทการลงทุนได้จริงๆ อีกหนึ่งตัวละครจากวรรณกรรมที่คนทั่วโลกรู้จัก คือแฮร์รี่พอตเตอร์ จากผลงานของ เจ เค โรลลิง แฮร์รี่ไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งหรือกล้าตั้งแต่ต้น เขาเป็นแค่เด็กกำพร้าในบ้านที่ไม่มีใครรัก ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีเวทมนต์ จนกระทั่งอายุครบ สิบเอ็ด ขวบ เขาไม่ได้รู้วิธีต่อสู้ ไม่ได้รู้ว่าจะเอาชนะความมืดได้ยังไง แต่เขากล้ายอมรับว่าเขาไม่รู้ และกล้าก้าวเข้าไปเรียนรู้ในโลกที่เขาไม่คุ้นเคย ในทุกการต่อสู้ เขาไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่มีพลังมากที่สุดด้วยซ้ำ แต่เขากล้าเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าเผชิญหน้ากับความจริง กล้ายอมรับว่าเขายังต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อน ต้องเรียนรู้จากครู ต้องฝึกฝน ต้องเจ็บ ต้องแพ้ และความกล้านั้นเอง ที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผู้นำที่ช่วยกอบกู้โลกเวทมนต์ได้ในที่สุด ลำดับของเหตุและผลในเรื่องนี้จึงชัดเจนมาก เมื่อเรายอมรับว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ เราจะลดทิฐิ เราจะเปิดใจให้คำสอน เราจะยอมรับคำวิจารณ์ เราจะกล้าทำในสิ่งที่ยังไม่ชำนาญ เราจะกล้าเริ่มต้น และเมื่อเรากล้าลงมือ ความกลัวในใจก็จะเริ่มลดลง เพราะเราจะค้นพบว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการไม่ยอมลองเลยต่างหาก เมื่อเรายิ่งลองมากขึ้น เราก็จะยิ่งเก่งขึ้น และความมั่นใจที่แท้จริง จะเริ่มสร้างตัวขึ้นจากผลของการลงมือทำในโลกจริง ไม่ใช่มั่นใจลอยๆ เพราะเชื่อว่าตัวเองเจ๋ง ทั้งที่ไม่เคยลงสนาม ผลลัพธ์ของการกล้ายอมรับ จึงไม่ได้สะท้อนออกมาแค่ภายนอก แต่มันเปลี่ยนภายในเรา มันทำให้เรามีความอ่อนน้อมทางใจ มีวุฒิภาวะในการเรียนรู้ และมีความนิ่งในการเติบโต มันทำให้เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในเมื่อวานแทน ความกล้าจึงไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันเป็นพลังที่ทุกคนสร้างได้ ด้วยการซื่อสัตย์กับตัวเอง และพร้อมจะเดินต่อไปแม้จะยังไม่เก่ง ในโลกที่ผู้คนมักชื่นชมแค่ปลายทางของความสำเร็จ อย่าลืมว่า ทุกฮีโร่ในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ล้วนมีจุดเริ่มต้นที่ไม่พร้อม ล้วนเคยรู้สึกไม่ดีพอ ล้วนเคยกลัว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างจากคนทั่วไป คือเขาไม่รอให้เก่งก่อนแล้วค่อยเริ่ม เขาเริ่มเพราะรู้ว่ายิ่งเริ่มเร็ว ก็ยิ่งเก่งเร็ว และยิ่งกล้าพอจะรับความจริง ยิ่งมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเร็วกว่าใครทั้งหมดบนเส้นทางเดียวกัน สี่ อยากสำเร็จเร็ว ต้องกล้าเจ็บเร็ว เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอคอยจังหวะที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการกล้า ที่จะลุยก่อนแม้ทุกอย่างยังไม่พร้อม โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่มีความฝัน แต่ไม่กล้าเจ็บ ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าโดนปฏิเสธ พวกเขารอให้มั่นใจก่อนถึงจะเริ่ม รอให้พร้อมก่อนถึงจะลุย รอให้คนอื่นสนับสนุนก่อนถึงจะกล้าทำ แต่พอรอไปเรื่อยๆ โลกก็เปลี่ยน โอกาสก็หายไป คนอื่นก็แซงหน้า สุดท้ายความฝันก็ค่อยๆเลือนลาง จนกลายเป็นแค่ความคิดในอดีต ความจริงคือ ไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลงมือ ไม่มีใครรู้ผลลัพธ์แน่นอนก่อนจะลอง ไม่มีใครรับประกันว่าเราจะไม่เจ็บ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ ถ้าไม่กล้าลงมือ เราจะไม่มีวันได้อะไรเลย ในมุมของเด็กและผู้ใหญ่ ความกล้าเจ็บจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เด็กกล้าเจ็บเพราะเขายังไม่รู้ว่ามันเจ็บยังไง เขาไม่กลัวการหกล้ม เขาไม่กลัวคำวิจารณ์ ไม่กลัวโดนหัวเราะ เขาหัดเดิน หัดพูด หัดจับดินสอด้วยความอยากลอง เขาไม่กลัวล้ม เพราะยังไม่เคยถูกบอกว่าล้มแล้วน่าอาย แต่เมื่อเติบโตขึ้น สังคมเริ่มตีกรอบ เริ่มเปรียบเทียบ เริ่มให้คะแนน และเริ่มสอนให้กลัวการล้มเหลว ผู้ใหญ่จำนวนมากจึงไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา มีหน้าที่ที่ต้องคงไว้ และกลัวความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากความล้มเหลว เขารู้ว่าการล้มเจ็บ แต่เขาเลือกจะอยู่ในที่ปลอดภัยแทนที่จะเจ็บ เพื่อรักษาเกียรติที่ไม่มีใครมอง คนจนกับคนรวย ก็มีความกล้าเจ็บต่างกันในแง่ของสิ่งที่ต้องเดิมพัน คนจนมักถูกจำกัดด้วยความกลัวที่มากับความขาดแคลน พวกเขาถูกสอนให้ระวัง ถูกบอกว่าความผิดพลาดอาจทำให้พังทั้งชีวิต พวกเขาต้องเล่นเกมชีวิตแบบระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะขี้ขลาด แต่เพราะไม่มีเบาะรองรับหากพลาดพลั้ง ขณะที่คนรวยบางกลุ่ม กล้าเจ็บเร็วกว่า เพราะพวกเขารู้ว่ามีเวลาและทรัพยากรรองรับ พวกเขาเคยเห็นคนรอบข้างล้มแล้วลุกได้จริง พวกเขาเชื่อว่าความเจ็บคือค่าเทอมของความสำเร็จ และยอมจ่ายด้วยใจไม่ลังเล ความแตกต่างนี้ไม่ได้เกิดจาก
ดี เอ็น เอ
แต่มาจากบริบทที่คนแต่ละกลุ่มเติบโตขึ้นมา ถ้าเราอยู่ในเมือง โอกาสอาจมีเยอะ แต่การแข่งขันก็รุนแรงกว่า การกล้าเจ็บจึงต้องเร็ว เพราะถ้าช้า เท่ากับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ตรงกันข้ามในชนบท โอกาสอาจน้อยกว่า แต่คนที่กล้าลงมือ อาจสร้างสิ่งใหม่ได้ชัดกว่า เพราะคู่แข่งน้อยกว่า ทุกบริบทมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่หัวใจสำคัญคือ ถ้าไม่กล้าเจ็บเร็ว เราจะไม่มีวันไปไกล เพราะเวลารอไม่ได้ ลองนึกภาพตัวคุณยืนอยู่กลางสี่แยก มีถนนอยู่สี่สาย สายหนึ่งไปสู่ความฝันที่คุณเฝ้าคิดมาตลอด สายหนึ่งคือความปลอดภัยที่คุณเคยเดินมาทั้งชีวิต สายหนึ่งคือเสียงคนรอบข้างที่บอกให้คุณทำตามเขา และสายสุดท้ายคือเส้นทางที่ยังมืดสนิท คุณไม่รู้เลยว่าทางไหนจะพาไปสู่จุดหมายจริงๆ ห้า ชนะที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากการแพ้เล็กๆ หลายครั้งซ้อน เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นผลลัพธ์จากกระบวนการที่ยาวนาน เต็มไปด้วยการล้ม การลุก และการลองผิดลองถูกทีละขั้น มันเหมือนการปลูกต้นไม้ ที่ไม่เคยเห็นผลทันทีในวันแรก การที่คุณเอาเมล็ดเล็กๆหนึ่งเมล็ดไปฝังลงในดิน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่มีใครสนใจ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครยอมรับว่าคุณกำลังทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้น เมล็ดนั้นอาจใช้เวลาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือน กว่าที่จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นว่าเริ่มเติบโต และในช่วงที่ไม่มีอะไรให้เห็นเลย คนส่วนใหญ่มักถอดใจ คิดว่ามันคงไม่ขึ้นแล้ว คิดว่าตัวเองคงไม่มีโชค แต่ความจริงคือ รากของมันกำลังเติบโตใต้ดิน มันกำลังเตรียมตัวอย่างเงียบๆ เพื่อวันหนึ่งที่มันจะแทงยอดขึ้นสู่ผืนฟ้าอย่างมั่นคง การแพ้เล็กๆ ก็เหมือนกับรอยร้าวในกระถางที่เราปลูกต้นไม้ มันไม่ใช่ความเสียหายถาวร แต่มันคือสัญญาณว่าเราต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องใส่ใจมากขึ้น การที่เราพลาดซ้ำในเรื่องเดิม ไม่ได้แปลว่าเราโง่ แต่มันคือบทเรียนที่ยังสอนไม่ครบ และคนที่เข้าใจธรรมชาติของกระบวนการนี้เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสได้เห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ หนึ่งในตัวอย่างของคนที่แพ้ซ้ำในเรื่องเดิมแต่ไม่เคยยอมแพ้ และสุดท้ายกลับสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก คือโทมัส เอดิสัน ชายผู้คิดค้นหลอดไฟฟ้า แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้น เขาต้องทดลองมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง และล้มเหลวซ้ำซาก จนหลายคนหัวเราะ หลายคนบอกให้เลิก หลายคนบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เขากลับตอบว่า ตนเองไม่ได้ล้มเหลว หนึ่งพัน ครั้ง แต่เขาเพียงแค่ค้นพบ หนึ่งพัน วิธีที่มันยังใช้ไม่ได้ เขาเข้าใจว่าความล้มเหลวคือขั้นตอนของความสำเร็จ ไม่ใช่อุปสรรคที่ต้องหลบ เขายอมแพ้เล็กๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเขารู้ว่ามันคือปุ๋ย ที่บำรุงรากของความรู้และประสบการณ์ที่แท้จริง เปรียบเสมือนคุณเป็นคนที่กำลังจะปลูกต้นไม้ ผลในสวนหลังบ้าน คุณลงเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยความหวังว่าจะได้เก็บผลภายในไม่กี่เดือน แต่เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นจากดิน คุณเริ่มสงสัยว่าเมล็ดนั้นดีพอไหม ดินที่ใช้เหมาะสมหรือเปล่า แดดแรงเกินไปหรือฝนน้อยเกินไป คุณเริ่มรู้สึกบสิ รู้สึกผิดหวัง และมีความคิดว่า ถ้าต้นไม้นี้ไม่โตเสียที เราจะไม่เสียเวลากับมันอีกต่อไป แต่หากคุณเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ คุณจะรู้ว่า ช่วงที่มันนิ่งที่สุด คือช่วงที่มันกำลังทำงานเงียบๆใต้พื้นดิน มันกำลังลงราก เพื่อเตรียมตัวให้แข็งแรงพอจะรองรับลำต้นในอนาคต หากคุณใจร้อน คุณอาจถอนเมล็ดทิ้ง ทั้งที่อีกไม่กี่วันมันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้ว ความสำเร็จก็เป็นเช่นนั้น หากคุณไม่อดทนพอ คุณจะไม่มีวันได้เห็นผลลัพธ์ใดๆ เลย แม้คุณจะเริ่มต้นถูกต้องตั้งแต่ต้นแล้วก็ตาม การแพ้เล็กๆ ไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่คือบททดสอบว่าคุณพร้อมจะไปไกลแค่ไหน คนที่ล้มแล้วเลิก จะไม่มีวันได้เข้าใกล้ชัยชนะ คนที่ล้มแล้วลุกแต่ไม่ได้เรียนรู้ ก็จะวิ่งอยู่กับที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนที่ล้มแล้วลุกด้วยบทเรียน คนที่ล้มแล้วมองเห็นโอกาสในข้อผิดพลาด คนที่ล้มแล้วขอบคุณความพ่ายแพ้ นั่นคือคนที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และเร็วขึ้นในทุกครั้งที่พลาด ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักเขียนคนหนึ่ง คุณฝันอยากมีหนังสือของตัวเอง วางขายตามร้านใหญ่ๆ คุณเริ่มต้นด้วยการเขียนต้นฉบับเล่มแรก ด้วยความหวังและความตั้งใจสูงสุด แต่เมื่อส่งต้นฉบับไปให้สำนักพิมพ์ คุณโดนปฏิเสธ บอกว่าเนื้อหาไม่น่าสนใจ บางเจ้าก็ไม่ตอบกลับเลย คุณกลับไปแก้ไข เขียนใหม่ ส่งใหม่ แล้วก็โดนปฏิเสธอีก แพ้แล้วแพ้อีก แพ้ซ้ำในเรื่องเดิม คำว่าไม่ผ่าน กลายเป็นสิ่งที่คุณคุ้นชินมากกว่าคำว่าชื่นชม แต่คุณยังไม่เลิก คุณเรียนรู้จากคำปฏิเสธแต่ละครั้ง แก้จุดอ่อนทุกเล่ม ฝึกเขียนทุกวัน ลองสไตล์ใหม่ๆ หัดอ่านงานของคนอื่น จนในที่สุด คุณเขียนเล่มที่ สิบสอง และเล่มนั้นคือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หนังสือที่เคยถูกปฏิเสธซ้ำ กลายเป็นหนังสือขายดี ที่ช่วยให้ผู้อ่านอีกนับหมื่นคน ลุกขึ้นมาสู้ในชีวิตตัวเองอีกครั้ง เพราะคุณล้มซ้ำแต่ไม่เคยถอย นี่คือกระบวนการแห่งความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่หวือหวา มันไม่มีไฟส่องสว่างให้คุณเดิน แต่มันคือเส้นทางที่ต้องก้าวไป ด้วยความเชื่อ และความอดทน เป็นทางเดินที่แต่ละก้าว เต็มไปด้วยบทเรียนจากการพลาด เมื่อคุณเข้าใจว่า แพ้เล็กๆ คือส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างชัยชนะใหญ่ๆ คุณจะไม่กลัวความผิดพลาดอีกต่อไป แต่คุณจะเริ่มมองมันเป็นเหมือนครูที่ช่วยชี้ทาง ว่าอะไรคือสิ่งที่ยังขาด อะไรคือสิ่งที่ควรเปลี่ยน และอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำต่อ สุดท้ายนี้ อย่าหวังว่าชัยชนะจะมาง่ายๆ โดยไม่ต้องเจ็บ อย่ารอให้ตัวเองเก่งแล้วค่อยเริ่ม อย่าคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่เคยแพ้ แต่จงรู้ไว้ว่า ทุกคนที่คุณมองว่ายิ่งใหญ่ในวันนี้ ล้วนมีรอยแผลจากความพ่ายแพ้ในอดีตทั้งนั้น และพวกเขายินดีจะเจ็บ ยินดีจะพลาด ยินดีจะล้ม เพราะพวกเขารู้ว่า แพ้เล็กๆซ้ำแล้วซ้ำอีกวันนี้ คือรากลึกของต้นไม้แห่งความสำเร็จ ที่จะเริ่มแตกยอดสูงกว่าที่ใครคาดคิด ในวันพรุ่งนี้ อยากชนะ ต้องกล้าแพ้ก่อน เพราะชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะความกลัวในใจตัวเอง ถ้าคุณยังกลัวล้ม คุณจะไม่มีวันกล้าก้าว ถ้าคุณยังกลัวพลาด คุณจะไม่มีวันได้เรียนรู้ ถ้าคุณยังกลัวไม่สมบูรณ์แบบ คุณจะไม่มีวันได้เริ่ม ความกล้า ไม่ได้เกิดจากการมั่นใจว่าทุกอย่างจะดี แต่มันเกิดจากการยอมรับว่า แม้ทุกอย่างอาจแย่ เราก็ยังจะทำ ทุกคนอยากไปถึงเส้นชัย แต่มีเพียงไม่กี่คน ที่กล้าเดินเท้าเปล่าผ่านทางที่เต็มไปด้วยหิน ความแพ้ในวันนี้ อาจทำให้คุณเจ็บ แต่มันคือบันไดก้าวแรก ของความสำเร็จที่แท้จริง เพราะไม่มีแชมป์คนไหนที่ไม่เคยล้ม ไม่มีผู้ชนะคนไหนที่ไม่เคยพ่ายแพ้ ดังนั้น ถ้าคุณล้ม จงลุก ถ้าคุณพลาด จงเรียนรู้ ถ้าคุณกลัว ก็จงทำทั้งที่ยังกลัว เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณยังไม่แพ้จริงๆ และเมื่อวันหนึ่ง คุณยืนอยู่ในจุดที่คนอื่นอยากไปถึง จงจำไว้ให้แม่นว่า มันไม่ได้เกิดจากคุณไม่เคยแพ้ แต่มันเกิดจากคุณ กล้าแพ้ก่อน ทุกคนต่างหาก วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ